ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา 55 นะครับ ให้ L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด 01 และตั้งฉากกับเส้นตรง x บวก 2y เท่ากับ 6 พื้นที่ของบริเวณใน quadrant ที่ 1 ซึ่งล้อมรอบด้วยแกน x และแกน y เส้นตรง L และเส้นตรง x บวก 2y เท่ากับ 6 เท่ากับกี่ตารางหน่วย โอเค ข้อนี้คงจะต้องลองวาดรูปนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องล้อมรอบด้วยแกน x แกน y เส้นตรง L แล้วก็เส้นตรง x บวก 2y เท่ากับ 6 แต่ประเด็นก็คือเรายังไม่รู้เลยว่าเส้นตรง L คืออะไร อย่างแรกพี่แบงค์มาสร้างเส้นสมการเส้นตรง L ก่อนละกัน L เนี่ยผ่านจุด 01 ถ้าบอกว่าผ่านจุด 01 และตั้งฉาก พอเห็นคำว่าตั้งฉากกับ x บวก 2y เท่ากับ 6 พอเห็นตั้งฉากพี่แบงค์นึกถึงอะไรครับ มันมาเป็น pattern จำได้ไหม ถ้า L1 ขนานกับ L2 แล้วความชันเส้นที่ 1 ต้องเท่ากับความชันเส้นที่ 2 ถ้า L1 ตั้งฉากกับ L2 แล้วความชันเส้นที่ 1 คูณกับความชันเส้นที่ 2 ต้องเท่ากับลบ1โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้ตั้งฉาก แปลว่า ML เนี่ยกับความชันของตัวนี้ต้องคูณกันแล้วได้ลบ1โอเคไหม ทีนี้ความชันของตัวนี้หาไง สมการคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 เนี่ย ความชันต้องหาจากลบ a ส่วน b เพราะฉะนั้นในที่นี้ความชันจึงมีค่าเท่ากับลบของ1ส่วน2ถูกไหมครับ อันนี้ m1 คือลบ1ส่วน2ถ้าพี่แบงค์เอาลงมาใส่ตัวนี้ก็คือ ml คูณกับลบ1ส่วน2มีค่าเท่ากับลบ1แปลว่า ml ก็เลยมีค่าเท่ากับ2เรารู้ว่าสมการเส้นตรงคือ y เท่ากับ mx บวก c เรารู้ว่าสมการเส้นตรงคือ y เท่ากับ mx บวก c รู้ความชันคือ2ละ เพราะฉะนั้น y คือ 2x บวก c ผ่านจุด01จุด01คือระยะตัดแกน y พอดีเลยนี่ครับ จริงไหม เพราะฉะนั้นตัว c ตัวนี้มันก็คือตัวเลข1เลยปะเพราะจากสูตรถ้าหากเป็นสมการเส้นตรง pattern y เท่ากับ mx บวก c m คือความชัน c คือระยะตัดแกน y จำได้ไหมครับ งั้นข้อนี้ก็ง่ายๆเลยเนาะ งั้นตัวนี้ตัว c พี่แบงก์ก็เลยเปลี่ยนเป็นเลข 1 ได้ทันทีเลย เพราะว่าระยะตัดแกน y คือ 0 1 เนี่ย โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงก์กำลังจะมาวาดรูปละ จากสมการ y เท่ากับ 2x บวก 1 เรารู้ว่าผ่านจุด 01 แล้วต้องหาอีกจุดหนึ่ง ถ้าสมมุติถ้าพี่แบงค์ให้ x เป็น 0 ล่ะ ถ้า x เท่ากับ 0 y จะเท่ากับ 1 ถ้า y เท่ากับ 0 x จะต้องเท่ากับอะไรเอ่ย ถ้า y เป็น 0 x เท่ากับลบ1ส่วน2ป่ะครับ เพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้คือเป็นเส้นแบบนี้ ถัดมาอีกเส้นหนึ่งคือเส้นx บวก 2y เท่ากับ6ป่ะโอเค x บวก 2y เท่ากับ6ถ้าเป็นเส้น x บวก 2y เท่ากับ6ถ้า x เป็น0 y ได้เท่าไหร่ครับ x เป็น0ไปย้าย2ไปหารเหลือ3โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้า y เป็น0ล่ะ y เป็น0คือตัดตัวนี้ทิ้งไป x เลยได้6โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้จุด60กับจุด03 60อยู่ตรงนี้03อยู่ตรงนี้ละกัน โอเคเป็นเส้นแบบนี้60กับ03โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาอยากจะหาพื้นที่แถวๆนี้ ที่ล้อมรอบด้วยแกน x แกน y เส้นตรงนี้เส้นตรง L แล้วก็เส้นตรง x บวก 2y ก็คือเขาอยากหาพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด โอเคถ้าอยากหาพื้นที่ตรงนี้ ตัวพี่แบงค์เองก็จะแบ่งออกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเอาง่ายที่สุดเลยนะคือใช้เป็นเรื่องของพวกรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมอะ ทำธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าไม่อยากจะทำแบบนั้นก็ใช้เรื่องของจุดกับจุดได้ไหมครับ ตัวนี้ก็หาจุดตรงนี้มาให้ได้ก่อนละกันจุดนี้ ก็คือเป็นจุดตัดของสมการ y เท่ากับ 2x บวก1กับสมการ x บวก 2y เท่ากับ6เป็นสมการที่1เป็นสมการที่2เอาสมการที่1ลงมาแทนค่าที่ y นะครับ มันก็เลยกลายเป็น x บวก2คูณกับ 2x บวก1เท่ากับ6แปลว่า x บวก 4x บวก2เท่ากับ6ตัวนี้ก็เลยได้เป็น 5x มีค่าเท่ากับ4แปลว่า x เดียวคือ4ส่วน5ถ้า x เดียวคือ4ส่วน5เอา x ลงไปแทนค่าในสมการที่1เพื่อหาค่า y y ก็เลยมีค่าเท่ากับ2คูณ4ส่วน5บวก1ก็เลยกลายเป็น8ส่วน5บวก1ก็เลยกลายเป็น13ส่วน5เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วว่าตัวนี้คือคู่อันดับ4ส่วน5แล้วก็13ส่วน5ยังจำสูตรเรื่องของพื้นที่หลายเหลี่ยมได้ไหมครับ ใช้เป็นเศษ1ส่วน2 absolute x 1 x 1 y 1ในที่นี้สี่เหลี่ยมต้องเป็น x 1 y 1 x 2 y 2 x 3 y 3 x 4 y 4แล้วก็ x 1 y 1กลับมาที่เดิม โอเคอันนี้เขียนผิดเนาะ แต่อย่าลืมว่ามันต้องหมุนทวนเข็มนะครับ ในที่นี้พี่แบงค์เลยเริ่มต้นจาก การที่ หมุนจากจุดนี้ หมุนออกมา ทวนเข็ม เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นเศษ1ส่วน2เริ่มต้นจาก0 0วนไปที่6 0วนไปที่4ส่วน5แล้วก็13ส่วน5วนไปที่0 1แล้วก็กลับมาที่0 0โอเคนะครับ ก็ คูณลงเนาะลบคูณขึ้น คูณลงได้อะไรมาบ้าง0คูณ0ได้0 6คูณ13ส่วน5กลายเป็น78ส่วน5 4ส่วน5คูณ1กลายเป็น4ส่วน5คูณลงอีกทีนึงกลายเป็น0ทีนี้ลบคูณขึ้น คูณขึ้นใช้สีเขียวแล้วกัน0คูณ1ได้0 0คูณ13ส่วน5ได้0 4ส่วน5คูณ0ได้0แล้วก็6คูณ0ก็ได้0เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น1ส่วน2ของ78บวก4เนี่ยก็กลายเป็น82ส่วน5ถูกไหมครับ ข้างหลังไม่มีมันเป็น0เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น82ส่วน10ข้อนี้คำตอบเป็นทศนิยมงั้นพี่แบงค์ไม่ตัดเลขอ่ะมันเลยได้ 8.2 มาเลย โอเคไหมครับ กลายเป็นว่าข้อนี้ถ้าเราใช้เรื่องของการทำพวกรูปภาพหลายเหลี่ยมเนี่ย จะง่ายกว่าการที่ไปแบ่งเป็นรูป เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู อันนี้คือคางหมูอันนึง แล้วก็เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมอันนึงปะ ดูเหมือนจะง่ายกว่า เพียงแต่ตั้งยาวกว่าหน่อย ใช่ไหมครับยังจำสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูได้ไหมเอ่ย สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูว่าไง สี่เหลี่ยมคางหมูคือเศษ1ส่วน2คูณผลบวก ด้านคู่ขนาน ผลบวกเดี๋ยวนะผลบวก เดี๋ยวให้สูตรไว้หน่อยละกัน ด้านคู่ขนาน คูณสูง เพราะฉะนั้นในที่นี้ด้านคู่ขนานคือด้านนี้ คือด้านนี้ กับด้านนี้ ซึ่งมันก็คือ สูง1กับสูง13ส่วน5แล้วคูณสูงสูงก็คือด้านนี้คือ4ส่วน5แล้วก็คิดเลขออกมาแล้วก็พื้นที่สามเหลี่ยม ฝั่งสีเหลือง ก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ก็กลายเป็นต้องเอา6ลบ4ส่วน5ความยาวตรงนี้นะครับ คือ6ลบ4ส่วน5แล้วคูณสูงสูงก็คือ13ส่วน5เห็นไหมครับว่ามันจะคิดเลขยากกว่าอีก โอเคนะครับอ่ะ